และทุกๆสิ่งที่เรามีอยู่นั้น ล้วนทุกมาจากพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราพระเจ้าผู้ทรงแสนดีเสมอมาเป็นพระเจ้าที่ทรง พระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นศิลามั่นคงที่เราจะสามารถพึ่งพาพระองค์ได้
ขอพระพรจาก เบื้องบนลงมา ให้ใจข้า เหมือนลำธาร
ของทุกสิ่ง
ของทุกสิ่งที่ ข้าได้มีอยู่ ล้วนพระองค์เป็น ผู้ประทาน โมทนาพระคุณพระเยซู ด้วยคำร้องบทเพลงถวาย ข้ายืนอยู่บน ศิลามั่นคง คือพระองค์ผู้ รักมากมาย ในอดีตทรง ช่วยให้มีชัย เดี๋ยวนี้ข้าจึง พึ่งอาศัย ขอทรงเมตตา ข้าเสมอไป ทั้งทรงช่วยจนถึงวันตาย พระเยซู ทรง ติดตามหาข้า เมื่อลงไป จาก ทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็น ความรักยิ่งใหญ่ ไถ่ด้วยโลหิต อัศจรรย์ ข้าเป็นหนี้พระคุณพระเยซู พระทรงพลีชีวิตเพื่อไทย ขอให้ความดี ของพระองค์นี้ ตรึงดวงใจข้า จนวันตาย พระ องค์ทรงรัก ข้าเสมอไป แต่ข้าเพลอมา ลืมพระคุณ ตั้งแต่นี้ไป ขอถวายตัว กับพระองค์ทรง ชีพวางไว้ พระบิดาพระ บุตรพระวิญญาณ เป็นประธานของ ศิษย์ทั้งหลาย ถ้าพระองค์ไม่ เสด็จมาช่วย ข้าต้องมัวอยู่ ในอบาย ขอเอ็นดูข้า พระองค์เดียวมี ฤทธิ์ช่วยได้ ขอเมตตา ข้า ขอเมตตาข้า พระองค์เดียวมี ฤทธิ์ช่วยได้ ข้าเป็นนี้พระคุณพระเยซู โปรดทรงพลีชีวิตเพื่อไทย ขอให้ความดี ของพระองค์มี ตรึงดวงใจข้า จนวันตาย พระองค์ทรงรัก ข้าเสมอไป แต่ข้าเพลอมา ลืมพระคุณ ตั้งแต่นี้ไป ขอถวายตัว กับพระองค์ทรง ชีพวางไว้ พระบิดาพระ บุตรพระวิญญาณ เป็นประธานของ ศิษย์ทั้งหลาย ถ้าพระองค์ไม่ เสด็จมาช่วย ข้าต้องมัวอยู่ ในอบ ขอเอ็นดู ขอเอ็นดู ขอเอ็นดูข้า พระองค์เดียวมี ฤทธิ์ช่วยได้ ขอเมตตาข้า ขอเมตตาข้า พระองค์เดียวมี ฤทธิ์ช่วยได้